วิ่งจะเรียนหนังสือ
ค่ะปัญหาการใช้ หาพอร์ตไม่เจอนะคะ วิธีที่จะเช็คพอร์ตก็คือ เข้าไปที่ Device Manager นะคะ วิธีเข้าจะเป็นเข้าทาง Control Panel นะคะ แล้วก็มาที่ Device Manager ถ้ามีอุปกรณ์หรือต่อต่อสายต่อตู้ไว้นะคะ มันจะมี ขึ้นคำว่า COM port นะคะ แล้วก็จะบอกตัวจะบอกเราว่าไออุปกรณ์ที่เราต่อเนี่ยเป็น COM เท่าไหร่นะคะพอได้เลข COM ที่เรา เลข COM แล้ว ให้มาที่โปรแกรม Candle Service Setting นะคะ กดตรงนี้หนึ่งทีแล้วเช็คว่า อ่า COM เลข COM ตรงกับที่ เราเห็นในตัว Device Manager ไหมนะคะ แล้วกดโอเค อันนี้ไม่ได้ต่ออุปกรณ์ไว้ก็เลยยังไม่เจอ พอต่อเสร็จกดโอเคเสร็จสถานะข้างล่างจะมีบอกอ่า G R B L แล้วก็ข้างบนจะขึ้น Status Idle นะคะ